2 3 แทนในแอปเป็นบวกถอดแอปได้เลยเป็น x จริงไหม แสดงว่าแอปตัวนี้ถอดเป็น x แอปทางขวาก็ถอดเป็น x เห็นปะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ของน้องจะกลายเป็น x บวก6ส่วนด้วย x บวก2แล้วก็บวกด้วยเลข1น้อยกว่า x ส่วนด้วย x ลบ3นี่แหละถอดมาแล้ว ทีนี้พอน้องถอดแอปมาเนี่ยมันจะไม่ใช่แอปแล้วมันจะเป็นอสมการทั่วๆไปที่เราทำใช่ไหม อสมการจำได้ไหมต้องทำทางขวาให้เป็นเลข0โดยการย้ายไปลบ เพราะฉะนั้นซ้ายมือน้องจะมี x บวก6ส่วนด้วย x บวก2แล้วก็บวกด้วยเลข1ลบด้วย x ส่วนด้วย x ลบ3น้อยกว่า0นี่มันจะเป็นงี้ สิ่งที่น้องไม่ชอบก็คือจะต้องเคลียร์เรื่องคอรนอก่อน น้องบอกได้ไหมคอรนอมีใครกับใคร2ตัว x อะไร x บวก2กับ x ลบ3งั้นคอรนอรวมกันจะต้องมี2วงเล็บตัวนี้จริงไหม อันหนึ่งก็จะเป็น x บวก2อันหนึ่งก็จะเป็น x ลบ3เนี่ยมันจะเป็นคอรนอ2ตัวนี้ พี่ถามหน่อยอันแรกมันมี x บวก2ขาดอะไร ขาด x บวก x ลบ3เอาตัวนี้ไปคูณ x บวก6จริงไหม เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น x บวก6คูณด้วย x ลบ3ทันพี่ไหมเนี่ย ตรงกลางมีเลข1ตัวเดียวคอรนอไม่มีเพราะฉะนั้น1จะต้องคูณทั้งวงเล็บ x บวก2กับ x ลบ3ทั้งคู่เลย ตัวสุดท้ายมันมีลบ x แล้วส่วนด้วย x ลบ3มันขาด x บวก2เอา x บวก2ไปคูณลบ x ก็จะเป็นลบ x คูณด้วย x บวก2แล้วทั้งหมดนี้น้อยกว่า0เห็นไหมว่าเรื่องแยกกรณีนี้ไม่สนุก แต่ถ้าอยากทำได้ก็ต้องฝึก ทีนี้ครับวงเล็บแรกกระจายกันได้ x กำลัง2ขออนุญาตเช็คใกล้กับไกลรวมกันนะครับใกล้ 6x ไกลลบ 3x รวมกันเหลือ 3x ข้างหลังครับเจอกันได้ลบ18ตัวที่2ครับกระจายไปได้ x กำลัง2ใกล้ได้ 2x ไกลได้ลบ 3x รวมกันได้ลบ x ข้างหลังเจอข้างหลังได้ลบ6ตัวที่3กระจายลบ x เข้าไปก็จะเป็นลบ x กำลัง2เสร็จแล้วลบ x กระจายไปเป็นลบ 2x แล้วส่วนทั้งหมดด้วย x บวก2กับ x ลบ3น้อยกว่า0นี่ จริงๆแค่ถอดแอปไม่ยากนะแต่ตอนจัดรูปยากกว่าจริงไหม เพราะมันจะวุ่นวาย ย้ำนะครับอันนี้เอามาจากแบบเรียนน้องเลยนะ ที่ในกระทรวงเขียนนะแต่เป็นข้อท้ายๆเข้าใจปะเป็นข้อแบบโหดๆเขาเลย ทีนี้รวมกันครับ x กำลัง2 x กำลัง2ลบ x กำลัง2คู่หนึ่งเจ้ากันก็เหลือ x กำลัง2 3x ลบ x เหลือ 2x 2x ลบ 2x ก็เจ้า เสร็จแล้ว18รวมกับลบ6นะครับก็จะกลายเป็นลบ24เสร็จแล้วข้างล่างก็จะมี x บวก2กับ x ลบ3ครับ น้อยกว่า0เริ่มดูดีขึ้นไหม พอเลขมันน้อยลงแล้วเริ่มดูดีขึ้นแล้ว จำได้ไหมว่าตัวนี้คล้ายๆกับหน้ากำลังสองลบอะไร หลังกำลังสองแต่มองเป็นรูท24ใช่ไหมมันจะเป็นหน้าบวกหลังกับหน้าลบหลัง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถแยกเป็น x บวกรูท24กับ x ลบรูท24ได้เพื่อจะได้เขียนเส้นจำนวนทั้งหมด4วงเล็บ ข้างล่างมันมี x บวก2กับ x ลบ3แล้วครับก็จับน้อยกว่า0เสร็จแล้วเราก็เขียนเส้นจำนวนเลยครับแฟบ น้อยสุดก็คือลบรูท24เพราะว่า24มันประมาณลบ4กว่าๆต่อมาก็ลบ2แล้วก็มาเลข3แล้วก็รูท24พอ24รูท24มันจะมากกว่า3อยู่แล้ว เสร็จแล้วขวามือก็เป็นบวกสลับลบสลับบวกสลับลบสลับบวกน้อยกว่า0น้อยกว่า0ช่วงลบ ช่วงลบก็จะมีตรงนี้ กับช่วงนี้ แต่บอกก่อนนะนี่ยังไม่ใช่คำตอบนะเพราะมันต้องเอาคำตอบไปเช็คกับเงื่อนอะไรด้วย เงื่อนไขจำได้ไหมแยกกรณีมันจะต้องมาโฟกัสตรงเงื่อนไขใช่ไหมครับ เงื่อนไขเขาบอกว่ามันต้องทำไมกว่า0ต้องมากกว่า0มากกว่า0คือต้องเป็นบวกน้องว่าคำตอบฝั่งไหนที่เป็นลบ ฝั่งซ้ายเนี่ยไงลบกับลบจริงไหมงั้นฝั่งบวกจะเหลือแค่ฝั่งเดียวก็คือเอาเฉพาะจากนี้ไปเนี้ยจบทันปะเนี่ย เพราะฝั่งนี้มันมากกว่า0อย่าลืมนะโจทย์ระบุว่า x จะต้องมากกว่า0เพราะเงื่อนไขเป็นตัวบอกเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตรงนี้มาตรงนี้ด้วย คำตอบของน้องจะกลายเป็นเปิดที่3ถึงเปิดรูท24อันนี้คือคำตอบกรณีที่1เดี๋ยวต้องเอาไปยูเนียนกับคำตอบกรณีที่2ด้วย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกรณีที่2ด้วยกัน กรณีที่2คือกรณีที่อยู่ฝั่งซ้ายครับจำได้ไหมฝั่งซ้าย x ทำไมกว่า0ครับผม น้อยกว่าเท่ากับ0น้อยกว่าเท่ากับ0เช่น x ที่มันติดลบ1ลบ2ลบ3ซึ่งถ้าน้องเอาเลขลบ1ลบ2 3ไปใส่ในแอปปรากฏว่าในแอปจะติดอะไรทันที ติดลบเวลาถอดแอปต้องเป็นลบ x ใช่ไหมครับเนี่ยต้องเป็นลบ x โอเคไหม เลขที่น้อยกว่า0เวลาใส่ในแอปติดลบใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาถอดต้องเป็นลบ x แสดงว่าตรงนี้เวลาถอดต้องใส่ลบอะไร ลบ x อันนี้ก็ต้องเป็น ลบ x แล้วเดี๋ยวทำแบบเดิมโอเค เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นลบ x บวกด้วย6ส่วนด้วย x บวก2แล้วก็บวกด้วย1น้อยกว่าลบ x ส่วนด้วย x ลบ3เขียน ถ้าอาจารย์ออกโจทย์นี้นี่เราโกรธไหม พี่โกรธเลยนะ โกรธแทนน้องโอ้โหอาจารย์ ถ้าออกเงี้ยนะต้องคะแนนต้องเยอะๆ final นี่ต้องเป็นข้อใหญ่เลยอะข้อ5คะแนนหรือ10คะแนนนี้โอเค ทีนี้ทำเหมือนเดิมย้ายข้างมาครับก็จะเป็นลบ x บวก6ส่วนด้วย x บวก2แล้วก็บวก1จากลบย้ายไปกลายเป็นบวกครับก็เป็น x ส่วนด้วย x ลบ3แล้วก็น้อยกว่า0ทำคล้ายๆอันแรกอะคอรนอเข้าใจไหม งั้นคอรนอพี่เขียนให้เลยนะมันจะมีทั้งหมด2วงเล็บอันหนึงก็จะเป็น x บวก2อันหนึงก็จะเป็น x ลบ3เอา x ลบ3ไปคูณกับตัวนี้ก็จะเป็นลบ x บวก6คูณด้วย x ลบ3ตรงกลางเป็น1ครับก็คูณทั้ง x บวก2กับ x ลบ3ส่วนทางขวามี x แล้วก็เป็น x คูณด้วย x บวก2แล้วก็น้อยกว่า0นี่ ทีนี้กระจายให้ครับตัวแรกก็จะกลายเป็นลบ x กำลัง2ใกล้ด้วย 6x ไกลด้วยบวก 3x ก็จะกลายเป็น 9x ข้างหลังเจอกันได้ลบ18ตัวที่2ก็เป็น x กำลัง2ครับบวก 2x กับลบ 3x ก็เหลือลบ x ข้างหลังได้ลบ6ตัวที่3ได้ x กำลัง2บวก 2x แล้วก็ส่วนข้างล่างนะครับด้วย x บวก2กับ x ลบ3ทีนี้จะเห็นว่าลบ x กำลัง2ตัวนี้กับ x กำลัง2ตัวนี้เจ้าก็เหลือ x กำลัง2ตัวหนึ่ง 9x ลบ x เหลือ 8x 8x บวก 2x ได้ 10x ข้างหลัง18กับลบ10ลบ6เป็นลบ24ส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็น x บวก2กับ x ลบ3น้อยกว่า0พี่อุ๋ยแยก factor ให้นะครับ24พี่ใช้12กับลบ2เพราะว่ามันจะได้ลบ24ส่วนข้างล่างด้วย x บวก2กับ x ลบ3เอา4ตัวนี้ไปเขียนเส้นจำนวน มากสุดก็คือ3ลองมาก็2แล้วก็ลบ2แล้วก็ลบ12แล้วก็บวกลบบวกลบบวกโจทย์ต้องการน้อยกว่า0คือช่วงลบช่วงลบก็จะเป็นตรงนี้ คือ2วิธีทำเหมือนกันเลย2กรณีแค่เปลี่ยนตัว fx เป็น x กับลบ x 2กรณีแค่นั้นเอง แต่ว่าข้อนี้ความโหดร้ายมันอยู่ที่ว่า <laughs> มันจัดรูปเหนื่อย แต่จริงๆแล้วไอเดียไม่มีอะไรครับแค่แยกกรณี ถึงบอกว่าจำนวนจริงชุดที่3เนี่ยมันจะเป็นชุดที่พี่ตอนแรกพี่ไม่กล้าใส่ เอาตรงๆคือตอนแรกพี่ยังไม่กล้าติวพี่กลัวติวไปน้องแม่งจะท้อไหมวะแต่พี่มานั่งนึกว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติอาจารย์น้องออกยากจริงๆแล้วเราไม่ติวอะ แม่งเหมือนเราแบบ ไม่ช่วยน้องเลยอะก็เลยเอ้ยติวดีกว่าชุดสุดท้ายพอดี ถามน้องตรงๆว่าคำตอบนี้เป็นคำตอบที่สมบูรณ์ยัง ต้องเช็คเงื่อนไขเงื่อนไขบอกว่า x ต้องทำไมกว่า0น้อยกว่า0ฝั่งน้อยกว่า0คือฝั่งที่ x ต้องเป็นลบฝั่งไหน x เป็นลบ สายก็เอาตรงนี้แหละ แสดงว่าพอเงื่อนไขบอกว่า x ต้องน้อยกว่าเท่ากับ0เนี่ยน้องก็เลยตอบซีกนี้จบ คำตอบตัวนี้ก็จะเป็นเปิดลบ12ถึงเปิดลบ2สุดท้ายจับทั้งสองตอบมายูอะไรกันน้อง ยูเนียน คือรวมกันเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคำตอบตอนจบนะครับเอาคำตอบทั้งกรณีที่1ยูเนียนกับกรณีที่2กรณีที่1กับ2ก็คือลบ12ถึงลบ2ยูเนียนกับ3ถึงรูท24จะบอกว่านี่คือคำตอบตอนจบแค่นี้แหละ ก็ต้องไปฝึกซ้อมเอานะครับวิธีที่สุดคือการเขียนบ่อยๆเอาง่ายๆคือยิ่งเขียนบ่อยก็จะยิ่งคล่องขึ้น อ่ะเดี๋ยวพี่ทบทวนข้อนี้ฝ่ายอีกรอบนึงนะครับพี่รู้ว่ามันเยอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือถ้าเขาออกก็คือต้องเป็นข้อใหญ่ หลักการก็คือต่อไปนี้ถ้าเราเจอ absolute ที่เราไม่สามารถใช้สูตรธรรมดาได้ให้เราแยกกรณี วิธีแยกกรณีก็คือจับในแอปเท่ากับ0พอได้ x เป็น0ก็เขียนเส้นจำนวนเพื่อแบ่งซ้ายกับขวา กรณีแรกจับ x มากกว่าเท่ากับ0เมื่อมากกว่าเท่ากับ0ไม่ว่าจะเป็นเลข1เลข2เลข3ใส่ในแอปเป็นบวกก็ถอดเป็น x เพราะฉะนั้นตรงไหนเป็นแอปถอดเป็น x ตรงไหนเป็นแอปถอดเป็น x ก็เลยเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างไปครับแล้วก็คอรนอทำคือรวมกันธรรมดาเข้าใจไหมแต่มันจะเยอะ เสร็จแล้วพอจัดรูปไปจัดรูปมาเสร็จก็แยก factor ได้4วงเล็บเขียนเส้นจำนวน ทำไมไม่เอาทั้งสองอันเพราะ เงื่อนไขสั่งว่าต้องมากกว่าเท่ากับ0ก็เลยตอบแค่ตรงนี้อันแรก อันที่2ทำเหมือนกันเลยแต่ว่า x น้อยกว่าเท่ากับ0ก็คือติดลบพอใส่ในแอปเป็นลบกลับมาเป็นลบ x ก็เลยถอดแอปเป็นลบ x ถอดแอปเป็นลบ x เสร็จแล้วก็ทำแบบเหมือนเดิมมาเรื่อยๆจนได้4วงเล็บทันไหม แล้วทำไมคำตอบไม่ตอบ2อันเพราะ เงื่อนไขบอกว่าต้องน้อยกว่าเท่ากับ0จริงไหมก็เลยเลือกช่องลบเอาคำตอบต้อง2อันยูเนียนจบ คือไอเดียมันมีนิดเดียวเข้าใจไหมถอดแอปคิดเลขถอดแอปคิดเลขเอาคำตอบยูเนียนจบ แต่ระยะทางระหว่างเดินมันแล้วแต่ข้อว่าข้อไหนจัดรูปยากข้อไหนจัดรูปยากเข้าใจปะ ข้อนี้ต้องยอมรับว่าจัดรูปยากแต่อยากให้เห็นว่ามีจริงๆในเป็นข้อสอบในหลักสูตร โอเค ทีนี้ถ้าอาจารย์ไม่ได้ใจร้ายขนาดนี้ครับอาจารย์อาจจะใจดีครับข้อ15ครับ มาดูอาจารย์ใจดีบ้างครับน้อง ถ้าอาจารย์ใจดีนะเขาจะไม่ออกโหดร้ายเหมือน14เดี๋ยวเรามาดูข้อ15ครับว่าถ้าอาจารย์ใจดีเขาจะออกยังไง เอาจริงๆนะไอ้โจทย์เนี้ยพี่ก็ไม่เคยออกข้อสอบโรงเรียนนะ ที่มันต้องจัดรูปเยอะๆพี่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเวลาที่ให้เด็กอ่ะ แล้ว final รู้เวลายังว่าใช้เวลาสอบกี่ชั่วโมงถ้าเป็นเลขเสริมกับเลขพื้น60 นาทีปะ ประมาณนี้ใช่ไหม ทีนี้ต้องดูว่าปริมาณข้อสอบอะอาจารย์ออกกี่ข้อ เอาตรงๆนะพี่ไปเช็คดูนะ มันไม่ค่อยสอดคล้องกันเลย บางวิชาจำนวนข้อสอบเยอะมากอะ แล้วโหมันตกข้อหนึ่งแบบข้อละนาทีเงี้ยบ้าใครไปทำทันวะ มียิ่ง final มันต้องมีอัตนัยด้วยอะน้อง เรามาดู15ครับ absolute x บวก absolute x ลบ3มากกว่า2อ้าวทำยังไง ดูข้อนี้ข้อนี้จะง่ายกว่าข้อเมื่อกี้แต่ยากตรงที่มี2แอป จำได้ไหมเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้2แอปอันเดียวกันใช่ไหม แต่ข้อนี้2แอปไม่เหมือนกัน อ่ะเริ่มจับแอปเท่ากับอะไรก่อนข้างใน0พอน้องจับเท่ากับ0อันแรกจะได้ x เป็นเลข0เลยถูกป่ะ แอปอันที่2ครับจับเท่ากับ0มันจะได้ x ลบ3เท่ากับ0อย่างนี้ย้ายไป x คือ3แสดงว่าตอนนี้มี0กับ3จริงไหม เอา0กับ3ใส่เส้นจำนวนจะได้รู้ว่าข้อนี้มีทั้งหมด3กรณี กรณีที่1 x ทำไมกว่า3มากกว่าเท่ากับ3กรณีที่2ตั้งแต่0ถึง3ใช่ไหม กรณีที่3ทำไมกว่า0น้อยกว่า0อ่ะจดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กรณีไป3กรณี ใจเย็นนะค่อยๆดู พี่ม.6 อ่ะที่เขาจะสอบเข้ามาในปีนี้เขายังต้องทำอย่างที่พี่สอนน้องเลย เขาก็ยังต้องมานั่งเนี่ยเรียนไอ้โจทย์อย่างเงี้ยฝึกอย่างเงี้ย แต่ข้อสอบเข้ามหาลัยมันจะไม่จัดรูปเยอะเหมือนข้อนี้ อันนี้มันเป็นของม.4 นะครับมันเป็นของม.4 แต่ไอเดียคล้ายๆกัน เพราะว่าข้อสอบเข้ามหาลัยเขาจะเล็งไว้เลยว่ามันต้องใช้เวลาไม่เกิน3นาทีต่อ1ข้อไม่งั้นมันจะทำข้อสอบไม่ทันเขามีการวิเคราะห์ไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะพอไหมเรามาไล่กรณีแรกก่อน กรณีที่1 x ทำไมกว่า3มากกว่าเท่ากับ3เขียนอย่างนี้เลยครับ x มากกว่า